นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม หลังเรียบรูพุงเข็ม วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ดูพระสมเด็จแท้นั้น มีเนื้อหามวลสาร เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับบริเวณนี้คือซุ้มโค้งด้านบนองค์พระนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเม็ดดำๆวาวๆเนี่ย นี่คือเหล็กไหลไพลดำนะครับ หรือที่เรียกกันติดปากว่าแร่เหล็กไหล มีพุทธคุณในด้านยิงไม่ออกฟันไม่เข้าแคล้วคลาดปลอดภัย พระสมเด็จองค์ใดก็ตามนะครับ ที่ฝังแร่เหล็กไหล ซึ่งพบเจอได้น้อยองค์มากๆในพระสมเด็จวัดระฆัง และที่ผมเห็นพระสมเด็จแท้ๆมาเยอะเนี่ยฟันธงได้เลยว่า พระสมเด็จที่ฝังแร่เหล็กไหลเนี่ยจะต้องเป็นพระสมเด็จแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ สมเด็จโตท่านจะใส่แร่เหล็กไหลในพระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นนะครับ และจะต้องเป็นองค์ที่มีความสำคัญจริงๆเช่นทำขึ้นเพื่อฉลองสมณศักดิ์ของท่าน หรือทำถวายให้พระเจ้าแผ่นดิน หรือขุนนางพระบรมวงศานุวงศ์หรือบุคคลสำคัญเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีความวันวาวดำ คนธรรมดาจะมาตัดจะมาหยิบใส่ไม่ได้นะครับ จะอันตราย อันนี้คือส่วนของ <coughs> พระพักตร์ใบหน้าขององค์พระนะครับ อันนี้คือคราบลักนะฮะที่หลงเหลืออยู่ เนี่ยคราบลักนะครับ ให้เพื่อนๆดูธรรมชาติการปริแตกของเนื้อปูนแกร่งเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็ความเก่าที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเนี่ยคราบต่างๆพวกนี้ให้เพื่อนๆจดจำไว้นะครับ ความเก่าไปที่เป็นธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนนี้ก็คือคราบลักที่หลงเหลือลักดำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยลักดำลักดำนะครับอืมเนี่ยนี่ก็ลักดำนะครับ นี่นะคราบลักดำเป็นวงเลยนะ นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ อันดับแรกต้องดูที่พิมพ์ทรงให้ขาดให้ขาดก่อนนะครับ พิมพ์ทรงใช่ เนื้อความเก่าใช่ ทีนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดของ ความยุบแยบย่นการปริแตกเนี่ย ของปลอมนะจะปริแตกแบบมันเหมือนปัจจุบันทันด่วนนะ มันมันมันไม่ได้ปริแตกที่ต้องผ่านการเวลาเป็นร้อยกว่าปีนะครับนี่ครับเนี่ย ร้อยกว่าปีจะเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็เนี่ย การหดตัวการม้วนเข้าไปใน ซอกซุ้มเลย ครับเนี่ย การยุบตัวเข้าไปเนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ย ตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยยุบซุบเข้าไปเลยนะเดี๋ยวผมจะ โค้งให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเนี่ย มันยุบเข้าไปขนาดนี้เลยนะ ครับ นี่นะครับเนี่ยการแตกการยุบเข้าไป อันนี้เกิดจากเศษอาหารที่มันระเหยระเหยไป ก็จะเกิดเป็นร่องแตกตรงนี้ขึ้นมานะครับ แค่ดินกำแพงนี่ มีแร่เทา มีคราบลักเล็กๆดำๆเนี่ย เนี่ย คราบความเก่าที่เป็นธรรมชาติ ที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปี เนี่ยให้เพื่อนจำลักษณะนี้ให้แม่นๆนะครับ เพราะณปัจจุบันเนี่ยเพื่อนจะมาดูพิมพ์ทรงอย่างเดียวพิมพ์ทรงเป๊ะนี่ มันปั๊มหลอกกัน ได้เห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับ เนี่ยแล้วเนี่ย เม็ดมวลสารที่ฝังอยู่ ดินกำแพงดินซุ้มกอนะครับที่ฝังอยู่ในเม็ดขาว เห็นไหมครับ ฐานสิงจะชัด จะเป็น เงี้ยงคมขวานเลยนะครับหัวคมขวานเลย ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ สมเด็จแท้ ถ้าดูจะเข้าใจจะดูไม่ยาก เห็นปุ๊บรู้เลยว่าแท้เห็นปุ๊บดูเลยว่าเก๊ ก็คือธรรมชาติความเก่า พิมพ์ทรงถูกต้อง อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมส่วนขยายของด้านหลังนะครับ ก็องค์พระนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ ที่เห็นดำๆนี่ก็คือเศษผงก้านธูปนะครับ ในนี้แร่เทานะครับ อันนี้แร่ขาว อันนี้ ดินกำแพงนะครับ อันนี้ก็เศษผงก้านธูป นะครับ นี่นะ เศษผงก้านธูปดำๆเนี่ยนะ นี่ก็ใช่ เนี่ย ดินกำแพงนะครับ เราที่เพื่อนๆเห็นรู้ๆนี่คือนี่นี่นี่รูพุนเข็มนะครับเนี่ย เล็กๆๆเนี่ยนี่คือ รูพุนเข็ม อันนี้คือ รอยหนอนด้นนะครับเนี่ยเนี่ยรอยหนอนด้น ยิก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 ไปเนี่ยนะครับ จะมีในพระสมเด็จแท้นะครับเพราะเป็นธรรมชาติของการ ยุบการเสื่อมสลายของเนื้อปูนนะครับ ที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีนะครับ นี่นะรูพูนเข็มเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย ครับ ดินกำแพง มีเศษผงก้านธูป นะครับ เนี่ยสักเพื่อให้สังเกตดีๆนะครับเนี่ยรูพุนเข็มเต็มไปทั้งองค์นะครับด้านหลัง นี่เศษผงก้านธูปนะครับ นี่ดิซุงกอนะครับนี่ดิซุงกอ เม็ดแดง นี่หยกเขียวครับ นี่แร่เทาครับ สังเกตนะครับแร่มวลสารเนี่ย ที่มีในสมเด็จพระวัดระฆังแท้เนี่ยจะมีครบนะครับ ที่กล่าวมาเนี่ยครับ นี่นะครับ